ต่อมา3-1อ่าฮะต่อเลย สวัสดีครับพวกผมทัศน์ศักดิ์ในเกมแม็ก
Lady, please, I need your help.
ไงแหละ เลดี้รบกวนมาคุยกับผมหน่อย
Thank you.
ขอบคุณ
Okay.
โอเคโอเค
Okay, I'm not afraid of the dark. I'm not afraid.
มันแค่ความมืดเฉยๆแหละ นี่ ดูก่อนขอส่องดูก่อน โอเค รู้สึกทางจะมืดขึ้นนะ เดี๋ยวโอเคขอเปลี่ยนไฟก่อนเปลี่ยนไฟใหม่
Whoa.
ว้าว ไม่ได้ลืมอะไรใช่ไหม โอเคไปต่อ ไปสิ โอเค แทม ส่องดูฮะ อย่าลืมที่จะส่องดูเพราะข้างหน้ามัน ไม่เห็น ถ้าหล่นลงไปก็ตายใช่ไหม โอเค ไงลูกตา เห็นนะ เรียบร้อย29แล้ว ระวังระวัง ประเด็นก็คือถ้ามันเอาอันนี้ออกมาแล้วมันเดินไปต่อไม่ได้ ไอ้ที่ว่าดินสอ สไลด์ไปแล้ว อือฮึ คืออะไรหรอ โอเคอันนี้หล่นข้างบน ทางนี้ไปไหนหรอ
Lady, I don't know if you're doing this, but thanks.
ขอบคุณ โอ้โอ้โอ้ ทางนี้ไปไหนหรอดูต่อ อ๋อ โอเค ทางนี้ อ่ะชับปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวลบก่อน delete ก่อน โอเคลองดู ใช่ปั๊บ โอเคได้ เช็คก่อนขอเช็คก่อนนะ โอเคไปได้ น้องเหน่งน้องเหน่งน้องเหน่ง ไปได้ไหม โอเคไปได้ นะขึ้นไปข้างบนเลย โอเค ทางนี้ จุดจุดเสียงอะไรวะ ไอ้สัตว์ เดี๋ยว ออกมาก่อนถอยออกมาก่อน ได้ไหมถึงไหมถึงอยู่หรอกนะถึงอยู่น่าจะถึงอยู่ โอเค ตัวอะไรหรอ อือฮึ ทางไปไหนวะ อันนี้ตัวข้างบน ช่องน้องเอง เช็คก่อนเช็คเช็คเช็ค โอเคกระโดดได้ เสียงอะไรวะ ไปต่อ ไม่น่าจะมีอะไร ใช่ว่าทางไปต่อ โถ่เอ้ย อือฮึ อ่ะฮะ โอเคกระโดดไป กระโดดไปเลย
Whoa.
นี่ทางกลับ เฮ้ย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  อะไรวะ ค่อยๆไต่ไป โอเค เอาชวับเอาชวับ อาชุบอู้หูหุย <laughs> ตายบ่อยแล้วเว้ย โอเคค่อยๆ ชวบ ไต่ขึ้นไปเลย วู้ฮู้ ไปไหนต่อวะ ใช่ไหม เอาใหม่ อาชูบอาชูบนั่นแหละ ไปไหนต่อ ไม่ใช่ ชึบนะ โอเคเฮ้ยตรงนั้นมีตา มีตา cutscene cutscene แบบมืดๆแสดงว่าทางนี้เป็นทางไปต่อนะเนี่ย ใช่ น่าจะใช่ ไปต่อเลย ถ้าไปทางไปต่อก็ไม่เป็นไรฮะก็ไปต่อดีกว่า โอเค เดี๋ยวขอดูทางนี้ก่อนไปไหน ใช่ไหม อือฮึ ไปได้ไหม เฮ้ยคิดอะไรออก อ๋อลงมาหักตอนนี้ไปก่อน เดี๋ยวมาเคลียร์ทีหลัง ไปได้ไหม ขอดูก่อนนะ เฮ้ยนางไงลูกตาตอนนี้เก็บโอ้พลาดอันที่สอง ไม่เป็นไร ไม่ได้ ชอบชอบชอบ ไม่รอดหรอกนะ ไม่รอด โอเค delete delete โอเคไม่มีละ ไปต่อ โอ้โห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  กด X โอเค ชวบเป็นไงถึงพอดีเป๊ะๆ
Whoa.
ไปต่อ เสียงอะไรวะ อุ้ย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 
Whoa.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปต่อไปต่อ กลัวจังเลยตัวแมงมุมเนี่ยแบบ ทางไหนวะ นั่นไง ก้ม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  โอเค โอ้ เฮ้ย ใช่ไหม โดดลง โอ้โหข้างล่างอีก ทำไมมันเริ่มเป็นทางสยองขวัญขึ้นเรื่อยๆวะ เฮ้ย ลูกตา จับไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวมันต้องมีของดิ ลงไปก็ตายเฮ้ยไม่ได้ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เอ้า เป็นไงไม่ตายด้วย แหนถึงนะครับ กดไว้รัวๆดึง3-2แล้วไปต่อ ทางเป็นมืดๆเว้ย มาถูกทางไหมเนี่ย ได้ยินเสียงทางออกไวๆนี้ โว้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 วู้ฮู้ โอเคได้ ไม่ จะกลับยังไงเรา อ๋อไม่ได้ใช้หลักโมเมนตัม ลากแต่ติ้วใส่มือเลย โอเคเอาใหม่ ร้อย ไปต่อ หักไปดิ โอ้ชูบ โนโมโนโมอย่าขยับอย่าขยับ อย่าขยับอะไรวะ ไปต่อ
Oh, Max.
โอ้แม็ก
Well done.
เธอใกล้มาถึงแล้ว
Well done.
well done well done
Yeah, well, I'm just glad to be out.
เกตเบียว
I was not wrong about you.
ฉันไม่ บอก about แล้วเหรอ about ป่าเริ่มมืดเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยว รีบไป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 อย่าไปโดนมันดีกว่า <laughs> ท่าทางจะไม่ดี
Trap them under a branch, Max.
โอเค มาดิก็มาดิครับปีนมา อุ้ยอุ้ยทำไมเสียงมันเริ่มอันนั้นแล้ววะ วึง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  มันจะไม่สุด โอเคถึงพอดี เป็นจะงอย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตุย เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องแบบโมเมนตัม ไล่ออกมันไปฝั่งข้างนอก รีบไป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  เออนั่นแหละ ว่าแล้วไงว่ามันไม่น่าโดน ปึ๊บพอดีโอเค อ่าฮะ แล้วก็ปิด เฮ้ยมาตรงนี้ก็ได้แล้วเนี่ย เพราะว่าเราต้องเหยียบตรงนี้ไง เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ยชุบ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 อย่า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  อยากได้อะ อ๋อคิดออกคิดออกแล้ว ดึงเลย หายไปหนึ่ง 3 3ไม่ได้วะ มันต้องเป็นฝาครอบ ได้โอเคไป ไม่โดนยังไงก็ไม่โดน ถ้าโดนนี่ถ้าโดนก็เหี้ยแล้วบอกเลย ไปไปกับฝูงไป เป็นไงบอกแล้วถ้าโดนก็เหี้ยแล้วไปต่อ คิดเหมือนผมไหมยังไงแม่งต้องพัง อย่างั้นไงกูว่าแล้ว โอ้ย ดูก่อนนะ อ๋อ แค่นี้ ถ้าบอกว่าแค่นี้ได้แต่แรกแล้ว อ๋อฮะเฮ้ย ชิ้นส่วนโบราณปะ ไม่ได้เก็บนานแหละ
Another piece. Well done!
โอเคสะบัดใหม่ ใช่ไหม โอเค ไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึง ไม่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงปัญหามันอยู่ตรงที่ยืน ไม่ได้ โอเคลองดูเผื่อได้ โอเคบอกแล้วปัญหามันอยู่แค่ที่ยืน โอเคสะบัดมาอีกรอบ อ่าฮะ พอดีเป็นไง บอกแล้ว ปัญหามันอยู่แค่ที่หยุดยืน ค่อยไต่ค่อยๆไต่ไป อ่าฮะ วู้ ยากอยู่เนี่ย ขอคิดก่อน ยังไงก็ไม่รอดแล้วลูกตา ยังไงก็ไม่รอด ถอนรากถอนโคน ไปต่อ Checkpoint มันน่าจะเรียกว่า checkpoint มั้ง ไต่ได้ไต่ได้ไปได้ไปได้ ไหนรอด นี่ ลูกตาก็เก็บไปแล้ว เฮ้ย แหมอันสุดท้าย อันสุดท้าย เดี๋ยวรอก่อนนะ ดูก่อน อือฮึ อ๋อลืม เรียบร้อย ขอดูความยาวหน่อย ได้หรือเปล่าไม่ได้ โอ้อย่า ค่อยๆไถไป จนได้ มันต้อง เป็นทรงนี้ แล้วก็ตัดมา โอเคลองดูต้องลองเป็นทรงนี้ โอ้ช มาดีไม่ได้แดกหรอก โอเค cutscene ป่ะ นี่ ตัวนี้เหรอลงแปลงร่าง ได้ปะวะ เฮ้ย ได้เฉยวะ เฮ้ย <laughs> มัวๆได้เฉย